โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuroX2 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเป็นอะไรที่สุดพิเศษมากเลยนะครับผม ซึ่งครับทางบ้านนะครับผมชื่อว่าคุณกายนั่นเองนะครับขอบคุณคุณกายมากเลยนะครับผมที่ส่งรหัสนะครับมาให้ผมเปิดใน Ruby ที่มีอยู่เพียงแค่ 1,244 นะครับผมแถมมี การันตีด้วยนะการันตีนะสุ่มจะได้การันตีนะครับผม ทางคุณกายเขาก็ได้เติม Ruby จาก ใน Euro Shop ด้วยนะครับผมราคา เติมแพ็ค800เอ้ย988 Ruby นะครับผมมีเพียงราคาแค่829 บาท โคตรโคตรถูกที่สุดในบรรดาตลาดแล้วมั้งครับผมกับใน Euro Shop อะนะ ไม่จัดไม่ได้แล้วนะโอเคโอเค นะครับผม นี่ผมรับของให้เขาด้วยนะอันนี้อะไรอ่ะวิ่งเหรออ๋อผมเพิ่งเห็นวิ่งนะ เดี๋ยวหรือจะให้เขามารับเองก็ได้นะ เดี๋ยวผมรับไปเลยแล้วกันนะครับผม โอเคจะเปิดหาคู่เทพตัวนี้นะครับผมนี่คือ โยนะครับผมอาซาคุระโยแล้วก็ เต๋าเรนนะครับผมเต๋าเรนก็เป็นตัวที่ผมรีวิวในคลิปที่แล้วนะไอ้เหี้ยคลิปกาชามาคลิปกาชามาหลังคลิปรีวิวตัวได้ไงนะครับผม โอเคนะผมจะรีวิวตัวของโยให้ก่อนเลยแล้วกันskill คร่าวๆนะไม่ได้รีวิวแบบฉบับเต็มนะครับฉบับเต็มก็คือคลิปหน้านะครับมาแน่นอนนะครับผมสำหรับการรีวิวอาซาคุระโยนะฮะ อาซาคุระโยนะครับผมเป็นสาย พลังนะครับธาตุไฟนะครับผมเป็น ตัวที่น้ำเลือดพื้นฐานกับ damage พื้นฐานนี่ค่อน ผมว่ากลางๆนะกลางๆเลยไม่ได้เยอะไม่ได้มากนะครับผม แล้วก็แร่นะครับเป็นจุดเด่นของตัวนี้เลยคือแร่น้อยมากๆอันต้านะครับผมอันต้าแร่ 1,300 เองถ้า hyper น่าจะได้ 1,200 กว่าๆนะครับผม สำหรับ skill 1ทักษะนะครับผมการต้านทักษะ 40% 6 วินาทียกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของอะไรว่าของพรรคพวกนะครับผมต่อเนื่องนะ4 นาทีสร้างโล่นะครับผม barrier นะ4 วินะครับผมไอ้สี่ไอ้เหี้ยไอ้พูดผลลัพธ์ด้านลบไม่ได้สมอง4 นาทีทำไมวะเกือบจะเป็น เกือบจะพลาดแล้วไงอะ สำหรับ skill ที่2นะครับผมเป็นการ ยกเลิกทักษะอมตะศัตรูนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายลงในพื้นที่นะครับ 3,200% สำหรับร่าง ultra เนาะแล้วก็ขัด ขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องของศัตรู7 วินะครับผมแถมก็มี buff กลุ่มพลังชีวิตด้วยนะครับผมแล้วก็มี combo หยุดเวลานะครับผมหรือเป็นการหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวผมจะดูเรื่องพวกนี้ก่อนละกันนะครับผม โอเคความเร็วการโจมตีก็เป็นประมาณแบบเร็วถึงปกตินะครับผมความเร็วการเคลื่อนที่ ก็เป็นปกตินะครับผมจะได้โจมตี60ถือว่าใกล้มากๆคือชนเลยอ่ะคือชนเลยนะครับผมระยะ60นะคือชนเป็นตัวชนใกล้มากๆเลยนะครับผม ความสามารถอื่นๆก็ ตัวปกติทั่วไปนะครับสำหรับโคลาโบนะ ทางบ้านเขาได้เติม Ruby กับ NayEuroShop ไปแล้ว ทาง NayEuro จะมอบสิ่งดีๆให้กับทางบ้านในวันนี้ เราไปดูกันเลยนะครับผม300 Ruby แรกนะฮะ จัดไป ยกเลิกแค่ครั้งเดียวไอยูโรมันเอาว่ะ ดูนะครับดูนะครับดูแล้วไปทำตามตัวอย่างด้วยนะครับเขาอุตส่าห์เติมแบบเติมยัดมาเลยอ่ะเติมยัดแล้วเอามาแบบยัดการันตีอย่างเงี้ย อ่ะแมวกวักโชคลาภ ผมว่ารอบต่อไปจะดีแน่นอนนี่ไงอินเดียแดงอ้าวมาอีกแล้วผมว่ารอบต่อไปดี เห็นไหม เชื่อผมยังว่า NayEuroShop buff ดวงอาซาคุระโยธาตุไฟ เกินไปเปล่า นะฮะสำหรับรอบแรกคือออกอาซาคุระโยเลยนะครับ โอเค ผมก็เริ่มโล่งแล้วนะเดี๋ยวผมก็เหลือไอตัวเต่าเลนนะครับผม ต้องได้วะเต่าเลนตัวท่าน้ำที่นาเมจก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับแถมป่วนด้วยนะครับผมตัวนี้สำหรับผมมองว่าใช้ดี พอตัวเลยนะพอตัวเลยนะถึงจะไปลองชินจังนิดนึงนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดต่อเลยละกันนะฮะ เต่าเลนออกมาให้พ่อหน่อย โหอาซากุระโย เกินไปเปล่าแมวกวักเห็นไหมผมเชื่อผมอย่างถ้าแมวกวักมันมารอบต่อไปมันดีชัวร์เว้ยนี่ไง <laughs> เอ้ยเนาะ KSM โปกอฟนาสยานาไหมโอ้โหนาวิกโยธินสุดยอดเกมมืดขาวตุ๊กตาดารุเมะ สุดยอดนะครับผมสำหรับรอบที่2ก็ เกลือ <laughs> ก็เกลือนะฮะเกลือเดี๋ยวผมจะเปิดอีกรอบนะครับผมเปิดก็เหลือ2รอบสุดท้ายก็จะเปิดให้หมดเลยนะทางบ้านเขาขอมาอย่างนี้นะ จัดไปเลย วันวาและใจเกเรโอ้โหเจมเป็นพาย แม่มดฝึกหาชีพหายเลยไงเต๋าออกมาให้พี่หน่อยเต๋าเฮ้ย เป็นยังไงล่ะ ไอยูโรช็อปมันบัฟดวง ใครที่จะเติม Ruby ราคาถูกสุดคุ้ม นะครับแล้วก็เติมแพ็คนะครับผม ในราคาที่ถูกลงกว่าในเกมสุดๆไปเลยนะหลายหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมก็เชิญไปที่ NayEuroShop ได้เลยนะครับผมคือผมสามารถ add เฟซผมได้นะผมตอบแชท ช่วงนี้ถ้าเป็นตอนเรียนนะผมจะว่างถึงประมาณ ไม่เกินเที่ยงคืนนะผมก็จะว่างประมาณนั้นสามารถทักมาเติมได้ตลอดเนาะ คือไอตอนที่ช่วงผมเรียนอาจจะตอบได้นะครับตอบได้แต่ตอบอาจจะตอบได้น้อยเหมือนกันนะ โอเคได้แล้วนะครับสำหรับเต๋าเล่นนะครับผม โอเคโอเค ก็สุดยอดนะครับผมดีมากๆนะ โอ้โห เห็นมันเป็นอะไรที่ดีจริงๆเลยวันนี้ เปิดไม่ครบด้วยได้2ตัว จำไว้นะครับทุกคนในยูโรช็อป มาที่นี่มาเติม บอกเลยรับประกันว่าดวงคุณจะดีแน่นอน นะครับ คือว่าตอนนี้ คือผมไม่ได้ถามเขาว่า ถ้าเกิด เราได้2ตัวเทพแล้ว เราได้2ตัวเทพก่อนที่เราจะ อะไรวะแล้ว ก่อนที่เราจะเปิดครบอ่ะจะควรทำยังไงต่อดีอันนี้ผมก็ไม่ได้ถามนะ ไม่ได้ถามเลย <laughs> นะครับ แต่ผมคาดว่าน่าจะดองไว้ดีกว่านะครับผมถ้าเปิดหมดนี่คือแบบเกรงใจเขาไงให้เขาไปจัดการรูบี้กันเองนะครับ ซึ่งผมก็ ทำดวงเปิดได้2ตัว สบายใจเถอะผมเปิดกบให้เขาหน่อยละกันนะครับผมหวังว่ากบจะ ดี ผมว่าเกลือยันกบนี่เฮ้ยกบแม่ง เกลือ <laughs> เกลือจริงนะฮะเกลือกบ โอเค เดี๋ยวผมขอชมทีมเขาหน่อยละกันนะครับผม อุ้ยทีมเขานะครับผมหมากรุกเนสลี่บินนะครับผมนัตสึโอโทวะเบาไฟแม็ก อู้ตัวเขาก็เจแสงแม็กด้วยอุ้ยสุดอยู่นะธาตุมืดธาตุแสงของเขาสุด ใช้ได้เลยถือว่าดีเลยอดัมก็ใกล้แม็กด้วยนะครับผม สุดเลยนะผมขอส่องเกียร์หน่อยนะ น่าจะสุดจัดๆนะครับผมอุ้ยได้อยู่นะ คริสต์มาสมีโอ้โหเจริญพรนะครับผม คริสต์มาสมีใหญ่ๆเบิ่มๆเกียร์ดีๆทั้งนั้นนะครับ ชุดหน้ากากแอคชั่น โล่สะท้อนกันจันทรา เอาเดี๋ยวเปิดคริสต์มาสตั้งเยอะไม่มีกระดิ่งได้ไง เดี๋ยวนะเอ้ยผมสงสัยว่ะขายกระดิ่งทิ้งเหรอใครขายกระดิ่งทิ้งเนี่ยหรือแล้วมาอีกทีแล้วเขาขายเขาเหลี่ยมเปล่า <laughs> ไม่มีกระดิ่งได้ไง นะครับ ก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่อาจจะไม่ได้ยาวมากก็8 นาทีไม่ได้ยาวก็เฮียแล้วนะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมไม่มีอะไรจะทำต่อแล้วนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้NayEuroX2 ทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับผม เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ